ไม่ไม่คือไอ้นัดด่ามึง
ไอ้ อะไรสิบสองอะ
เพราะว่ามันนึกว่ามึงบอกบอกไอ้นัดว่าเวลไปสอง
กูบอกไอ้ดิฟ อะไรอะไรของมึง
<laughs> นัด ไปเรื่อยเราอ่ะ
หลอนแบบเพื่อนอะเพื่อนหลอนละเรา
<laughs> นัดปิดไมค์ทำไมอ่ะ จะจะแฉหน่อยก็ไม่ได้
โอ้เผานิดหน่อยก็ไม่ได้อะไรวะนัท
อะไรวะเนี่ย
อะไรเราอะอะไร
โอ้ยแฟม
อะไร
เกินไปลูกซองยัด ฆ่ามัน
เก่ง กูไม่ได้ aimbot ไง
ไม่แต่แต่แต่ลูกซองเอ็มบอดเอ็มบอดยากกว่าไง มึงเจอลูกลูกซองไอ้ไอ้ตานั่นอ่ะ
เออ
คากีแล้วนะ
<laughs> ไม่ไอ้ไอ้ไอ้ลูกซองขับขันนั่นอ่ะที่โพสต์ลงกลุ่มนั่นอ่ะ
อ๋อที่ที่ที่นัทที่นัทแชร์มาปะ
<laughs> ลูกซอง sniper อะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยสัตว์ไอ้เหี้ยเรื่องยิงโคตรโหดเลย
อันนั้นคือกระสุนมันดูด
เดี๋ยวดูเลยว่าเออเดี๋ยวถ้ากู aimbot เนี่ยแปลว่ากูต้องยิงหัวเกือบทุกตัวเว้ย เออกูกูไม่ได้ aimbot หรอกเพราะกูไม่เคยยิงหัว
ก็มึงมึงปรับเป็นล็อกมึงปรับมึงปรับเป็นล็อกตัวเออ
เอ็มล็อก ล็อกตัว ล็อกคอเปล่าระวังแบบระวังตัวหัว
เอ้ยล็อกตัวเดี๋ยวกูยิงหัวตามนี้มาดิเดี๋ยวกูยิงแต่หัวก็ได้
ไม่มึงปรับเป็น
มึงล็อกมึงล็อกทุกอย่างที่ยิงได้อะ
แรนดอมหรือเปล่า เอ้ยไอกิฟมาแล้วอ่ะไอกิฟมาแล้วอ่ะ
โอ้
คือผมตกใจเสียงโล่พี่เดี๋ยว
กิบมา
มันถูกใจน่ะ
ไม่รู้บอก
ใช่เหรอเอาดีๆ
มันมันพิมพ์อ่ะ
เฮ้ยกิบมาว่ะ
เดี๋ยวให้มันเข้าดิ <laughs> ให้มันเข้าดิกันดิ
เอ้ยเนี่ยมาเจอ DasStrom หน่อย
อ้าวฝั่งมันหลุด
เฮ้ยกลัววะนี่แหละเว้ยมันจะทำให้กู aimbot ไม่ได้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นอยู่
พี่พี่เล่นอะไรอ่ะ
ถามได้เกมอะไรสัตว์โอ้โหมึงเอาอะไรคิดเด็ก
โกโยโกโย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่มันมันมันจะไม่ดันทางนี้จริงเหรอ รอทิกตั้งนานแล้วเนี่ยไม่น่ามาแล้ว
มันจะทางนี้
แตกแตก
แตก
ทางไหนด้านอ่ะพี่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยโดนโดนไฟโดนไฟ
เฮ้ยเย็ดเค เย็ดเคของจริงว่ะ
DasStrom เอาจริงกับโกโยเป็นอย่างนี้แหละ แค่เออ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 ระเบิดข้างหลัง
อยากให้DasStromเอาจริง
โอ้โห มันไม่ยอมจุดทิกทิกยังไม่ได้เลยเพื่อน โอ้ไอ้กิฟต์อ่ะอยู่ข้างบนไหมเสียงเหมือนข้างบนอ่ะ
ไม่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  บนนี้บนนี้บนตรงตรงที่มึงจะไอ้นั่นอะตรงที่มึงจะทิกอะมีตัวหนึ่ง
บนหลังคาว่ะ
นั่งฟังอยู่เนี่ยอยากไว้ป่าหรอแต่ไม่มีระเบิด
ใครเปิดเพลงคาราบาวอ่ะ
จะเอาในในเซลปะเอาในเซลปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งให้
นี่ไง
ได้โยนมาดิ ให้ผมยิงมั่งให้ผมยิงมั่ง
เอ
เอ้าหลัง
อ้าว
อ
หลังหลังหลังฟิวฟิวเข้าข้างหลัง
ไอ้นี่โดนวันแท็บบอกว่าเมื่อกี้นะ
มันแถบ
พี่พี่พี่ดูฝั่งแล้วนะเดี๋ยวผมดูตรงนี้
มันเล็งมันมันเล็งรอเล็งไว้นานแล้วมันเล็งหัวอยู่
อ้าว
เนี่ยแล้วมันโกกับพี่เขาดิ้มจังอ่ะ
หมดหมดหมด หมด
คัมมิ่งล้วนๆเก็บ
พี่ให้ผมยิงดิพี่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 ไปแอบเลยผมยิงเอง
เฮ้ยใครวะ หนีดิครับ
โอ้ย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 
เอ้ยไอ้ยาไอ้ยา
ครับโชว์ครับโชว์
เอ้
เออ
ยได้ได้
ไม่ได้ยิงหัว
ตาย
หายบันไลแล้วไง
ถ้าถ้ามันไม่ตายนะ
บันไลแล้วไง
ถ้ามันไม่
ไหน
ดูดู
ตายนะ
ยิงมันยิงตรงไหน
มึงดูมึงดูกูไม่ได้ aimbot ดู
เข้าหัว
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเขา
เออเอ็มล็อกทุกส่วน
ไม่ได้ aimbot เฮ้ยกูไม่ได้ aimbot
เอ้ยอันอันนี้ไม่ aimbot อันนี้ไม่ aimbot อันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะแบบ
ไอ้เหี้ย aimbot
wallhack wallhack
วอลแฮก
เออ wallhack
อย่างเงี้ย
วอลแฮก
โอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเชิญก่อนดีกว่าเชิญก่อนดีกว่า
มีหลักฐานมีหลักฐาน
ขอเชิญก่อน ขอเชิญก่อนพี่บอกขอเชิญก่อนหรือจะ
เออ
ฮะ
ล่างสุด
พี่เขา
ยิ้มก็ได้
ล่างสุดล่างสุดเหรอ
เอาล่างสุดอะ
พี่เขามีหลักฐานด้วย
จะเอายังไงนี่มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรจะเอาไงกัน
เอาเอายิ้มก็ได้ยิ้มก่อนก็ได้ไปยิ้มก่อนไป
นี่เราจะเป็นนักยิมนาสติกวันหนึ่ง
ตัวอะไร ได้ตัวอะไรเดี๋ยวเนี่ย
ตัวอะไรก็ได้
บัณฑิตเพื่อนบัณฑิตเราขาดบัณฑิต มิล่าเพื่อน โอ้ไม่เอามิล่าวะ
อ่ะ มึงปล่อยกูไหม
เถื่อนจังวะ
แม่เมื่อกี้เนี่ยถ้าถ้าถ้าเลเซียนอยู่ข้างอยู่ใกล้ๆเรียบร้อยแล้วโดนระเบิดแล้วเมื่อกี้
นี่มึงรู้ไหม
กูสาว ตอนแรกเออเออเอามิวก็ได้วะมันมาเป็นดิดเป็นดิดเป็นดิดเพื่อพักหนึ่งพอกูเรียกไปดิว่ามิล่ามิล่ามิล่ามึงบอกกูโดนหนึ่งวิสุดท้ายกูทำไงวะ
ก็เปลี่ยนดิ
ฮะ เปลี่ยนป้ามึงอะ
เอาแล้วมึงมึงจะเปลี่ยนป้ากูเหรอ
วางยังไงดีวะเนี่ยอันนี้
ใช่
ไม่ให้มันยิงได้อ่ะ
เปลี่ยนลุงเพื่อนคนหนึ่ง
อ่ะรู้แล้วรู้แล้วโอเควางมุมนี้มุมนี้มุมนี้
ตืดตืด
นี่
ไอ้นัท
ตืด
แหละ
มึงออกมาจะปิดแล้วตรงนี้กูจะปิดห้องนี้
ตืด ตืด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 
โห
ทำไมกู
อีกสอง
เว้ย
กดเมาส์
อีกสองอันวางไหนดีวะ
กดเมาส์รัวยังวะ ไม่ผมกด ปืนพกรัวยังไงดู โคตรเท่
โอ้ดัสตอนเอ็มเอ็มบอทอ่ะ DasStrom อ่ะ aimbot
แฟมกูยังเหลือนี่อีกสองอันนะ
หัวใจหนูไม่ใช้เซ
เอ้ยด็อกเคเบีย
โหนสลิงฝั่งซ้ายมั้งฝั่งยิมอ่ะที่เรา
สวย
เออตัวอะไรอ่ะ
ได้คิวได้คิว ไอคิวเพื่อน มันจะบิดทิ้งชาร์จไม่เยอะ
เมื่อยหลังวะอยากไปนอนพักวะ
ย้อนย้อนยืดตัวแบบเฟลอ่ะ
เอ๊ะ
มีคนยิงมา
โอ้ยวัดไม่ได้เอ้าไอ้นัท
แตก มันมีกล้องเลยวะ ดีแกอยากลองของวะ
เหี้ยปั่นไอ้สัส
มึงมีแพ็กเหรอ สมมติใครอ่ะสมมติไหน
สมกมันเนี่ย
ตรงตรงไหนทุบวะเชิงบาริเคดวะ
เอ้ยดูกล้องกระดาษนะกูดิ
ดูอยู่ อืม
ข้างบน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  ได้ได้ด็อกเคบีแล้วเหลือเติมไม้ เติมไม้อยู่ข้างบนอันนี้ปิดปิดประตูเลยก็ได้
ฮัลโหลกิฟ
ขวามันอยู่ขวาเพื่อนกูหมายถึงให้ปิดประตูห้องซ้ายใกล้ๆมึงอ่ะไอ้เหี้ยกูก็ไปปิดประตูซะไกลเลยสัส
ไม่ใช่
ฮัลโหล
อ้าวกิฟกิฟเป็นชื่อเหรอ กูเอากูก็นึกว่ากูทักผิดแล้ว
อะไรนะ
กีนะครับอ่ะ มีคนเพิ่งเข้ามาใหม่กีนะครับชื่อ
ไอ้กิฟไงฮัลโหลกิฟ
ใช่ครับมันเปลี่ยนชื่อเหรอ
อ่าอ่า
เล่นมาเพื่อนตอนตอนนี้จบกัน
อืมเล่นเล่น
ไปวอร์มบอทมึงอ่ะเหี้ยกูบอกแล้วอาบีสัตว์ไอ้ยังมันกดตีกู
เกมอะไรอะ
ไฟ
เนี่ยไอ้เหี้ย
ไฟเดซิกไฟเดซิก
โอ้ ไฟเดซิกเพื่อนไฟเดซิกซี มาได้นะรออยู่
เอ้า เหรอ
<laughs> รอยาว
เหลือเต็มโอ้โหอัด โอ้โหเยอะ แฮะกูยิงไม่มีตัวไหนยิงกับยิงมึงโดนหัวเลยทั้งนั้นไอ้นัทกูบอกแล้วกูไม่ได้ aimbot
หึมยิงไม่ได้หรอกมึง เออ
ๆชกไวได้ด้วยเหรอตรงนี้
เอ้ยวางได้วางได้
กูกลัวระเบิดเหรอ
มันไม่ระเบิด มันแค่ตุ้ม เอาเลยปาปาปาไปกดเลย โอเครอรอ
อ้าวทีม target หายสอง
พี่ผมไม่ได้จอดรูไว้
น็อกน็อกหนึ่ง
เออ
สวย ไปเชิร์ชต่อ
เหลือสอง
เฝ้าซ้ายอย่างเดียวอ่ะ
เชิร์ช
นัดนัดต้องโชว์มั่งแล้วนัดต้องโชว์แล้วจริงๆ
คาเซลโลโก้มัน
ห้องไหนห้อง
อ่ะ
เราอ่ะเรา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 ศูนย์ศูนย์สองอ่ะเราอ่ะ
ไหนห้องไหนห้องไหน เอานี้อันนี้เลยเหรอ
เชิร์ชเชิร์ชอาร์เซนอล
เชิญเชิญไปพี่เชิญ
อาร์เซนอลพี่
อาร์เซนอลโอ้กูอยู่แมนยูป่ะ
ผมอยู่ลิเวอร์ดิ
เอ้ย
เอาแล
เอ้ย้ก็หัวตาราง
วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ผมกลางๆผมไม่ยุ่ง เรื่องนี้ผมไม่ยุ่ง
<laughs> อาร์เซนอลเราเราเราแมนยู
<laughs>
ตัวอะไรดีวะ ฟอสกันแล้วกัน
ไอ้นี่ไปปิดไปปิดไปปิดประตู
เอ้ยมึงรู้รู้ว่ามี
ได้ได้
มีสี่คำเว้ยที่ว่ามีต่อเต่าแล้วจะน่ารักอ่ะ มีอะไรวะเต่าอ้วนตะมุตะมิตะเอง
อืม ดูชอบสุดแล้วคนเนี้ย
<laughs> เอยเดี๋ยวเดี๋ยวคิวกูบิน
สภาพน้
เมื่อไหร่เขาจะติดโลกนั้นวะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปบิน <laughs> เดี๋ยวคลิปบิน
ำอะไรวะเนี่ยไอ้นัทเล่นฟอสมึงเก่งอะ ได้โดนอันหนึ่งแล้ว มึงเอาฟอสไปทำคุยเลยวะ
ฮะไม่รู้ดิ
มึงเอาฟอสไปทำเหี้ยอะไร
มันไม่รู้จะเล่นตัวอะไร
ก็ปืนมันนิ่งสุดแล้วอะ
มึงว่าอะไรนะนัท
ปืนมันนิ่งสุดแล้ว
มือมันนิ่งสุดมันบอก
ว่ากูเสียงไอ้นัทเมาอย่างวะ
ปืนมันนิ่งสุดแล้ว
ปกติ
เออแล้วปิดทำไมเนี่ย
<laughs>
ไอ้นี่มึงเรียนฟอสมึงเรียนฟอยนู่นยังอ่ะ
มึงได้ยินไหมปืนมันปืน
เล่นแล้วเล่นแล้วพอแล้วพอแล้ว
ดีแล้วเพื่อน
มันนิ่งสุดแล้ว
ไม่โชว์แบบทวิตอะไรพวกนี้เหรอ
นะไอ้กลัววิฝั่งฝั่งฝั่งกันอ่ะ
ทวิตบ้า
อ๋อ
ฝั่งการเล่นทวิตได้เหรอวะอุ้ยอุ้ยเกือบเหยียบแท็บมีตกใจหมดเลยแท็บมี
ไม่ชอบ ไม่ชอบฝั่งบุกอ่ะชอบฝั่งกันมากกว่า
เฮ้ยดัสตอมโชว์เมโตอ่ะ
เอาไอ้นัทชอบฝั่งรับอ่ะบอกแล้วให้
กูชอบกันมากกว่า
มึงต้องเล่นปืนที่ recoil เยอะๆดิวะเพราะมึงแบบ
งั้นเดี๋ยวให้ฟิวบุกก็ได้นะมึงมึงรับก็ได้นะให้ให้ให้ฟิวรุก
มึงเก่ง
กูไม่ชอบบุกอ่ะกูชอบกันมากกว่า
ชอบรุกอะดิ
ฮัลโหลกิฟอยู่ปะ
โอ้โห
โอ้โห
อะไรวะนั่นน่ะ
คลิปลดเสียงได้ปะ
อะไรวะนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
อะไรวะนั่นน่ะ
เขาอาสาแน่เลย
ไอ้กิฟไอ้กิฟมิวใหม่ไปแล้วไอ้กิฟมิวใหม่ไปแล้ว
เขาอาสานะอาสา
แท็บฟอร์สกูจะได้ใช้ไหม
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย กูยิงกูยิงเจาะโดนเพื่อนไอ้สัตว์
เออเห็นว่าปัตตานีติดสิบสิบกว่าคนแล้วเนี่ยสิบหกคนแล้วมั้ย
กูก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ย
เออ
แล้วก็นาราเห็นว่าติดหกคน
หกเหรอวะเห็นแม่กูบอกว่าสี่
หก
ยี่สิบแล้วแม่นั่นล่ะ
เห็นเขา อัปเดตล่าสุดอะไร
ว่าปัตตานีหนึ่งในนั้นคือไอ้นัทไว้ที่ติด
นัดอะไร งั้นไม่ติดโคโรนานะติดเอดส์
สวย ติดเอจากใครอะนัท
มา
จ่ายฟิลเล่นกันสองคนตลอดเลย
<laughs>
อืม
พี่ดัสตอบเงียบแล้ว
ไปบอกเล่นเรื่องนี้แบบเล่นมากไปก็ไม่เอานะ
A bomb has been located by Op four.
พี่เขาเล่นตลอด
ไม่โต
ไม่รู้
เว้ยเว้ยบูเข้าบูเข้าบูเข้าห้องบูเข้า
มีมีมีโดรนอยู่เอ้ยมีมีมีกล้องมีกล้องบูอยู่
ไอ้ที่ห้องบูเข้า
อ่า
อ้าวกล้องแตก
ดูดิดูดูดูกล้องบูดิ มันไม่แตก
กล้องเมโตแตก เฮ้ยทุกคนกูจะทำในสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิด
กล้องกล้องกล้องบูดูกล้องบู อุ้ยอุ้ยฟิวฟิวฟิว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา
ไอ้นัดตาย ไอ้นัดฟิวเลย มันยัดห้องเดิม
โอ้โห กูไม่น่ารัวสูงเลยว่ะ เล็งสูงไปหน่อยเมื่อกี้
ตายแล้วพี่แอดตายแอดตาย
กูนี่ตายแล้วเนี่ยกูเนี่ย <laughs>
ไม่ตาย ไม่ตายเกินไปโคตรเจ็บฟิวฟิวได้คอเดียว
บันไหลน้องไง
เอ้ย เอาว่ะ มาว่ะ
เอ็มล็อกออกเลยนะ
เซตมาว่ะเคส
เต็มล็อกแล้ววะ
อิมล็อกเลย <laughs> อิมบอทอิมบอทเอ้ย โชว์ โชว์อิมบอทดิโชว์อิม
โดนโดนเกี้โดน
น็อกน็อกน็อก
บอทดิ ซ้าย ขวา เออ
เออ
ตัวเดียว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 
เหลือฟิวแล้วเหลือฟิวแล้วไม่เจ็บแล้วฟิวนัดเดียวตายมั้ง
เออ นั่นแหละ อิมบอทว่ะ อิมบอท
เอาไอ้บอลอะไรวะเนี่ย
<laughs> อิมบอท อิมบอท
อะไรอ่
เขียนอย่างนี้ดีกว่าวะ
เออ
โอ้จะขีดอีกแล้ววะโอ้แล้วกูโดนอะไรวะเนี่ย
<laughs>
ตัวเดียวกับเมื่อวานเลย
เอ้ยเมื่อกี้เห็นว่า
สามหนึ่งวะ
เห็นเนี่ยในในในคลิปนี่แบบโอ้โหแบบเห็นหน้าหน้าจอมีอะไรก็ไม่รู้เต็มหมดเลยอะ
เออ
ใช่เหรอพี่พี่อัดหน้าจอพี่แล้วไม่ได้อัดหน้าจอพี่ได้ไง
เออ
แฮกไอ้เหี้ยเหี้ยนี่ไอ้สัตว์
ก็เป็นอะไรวะ
ดู ไอ้เหี้ย อะไรของมึงเดี๋ยวมาปั่นกูเดี๋ยวยูบีก็แบนกูไอ้สัตว์ เออกูไม่อยากโดนเหมือนนัดเล่นๆอยู่แล้วบินแหละ
ไอ้เล่นเล่นเล่นอยู่แล้วแล้วแล้วก็เป็นยาวเป็นเดือนเลยพี่
นัดไม่โชว์อีกอะ นัดศูนย์ศูนย์สามอ่ะโอ้ย
มันโดนแบนยาวเป็นปีเลย ไม่ใช่เป็นปีเป็นเดือนเป็นเดือน
Locate a bomb.
ปีเวอร์ไป
นัดมึงไม่โชว์ของอีกแล้วนัดโหมึงอะไรวะเนี่ย เอ้ยเชิญ
ใครเล่นทวิตนะก็นัดแนนนั่นเล่นทวิตเนี่ย
เชิญเชิญ
เออ
เชิญตอบว่าเหี้ยกู
ไปเรื่อยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูกูมั่วกูมั่ว
กูอยากรู้ว่าโดนทวิตมันสามารถทำลายโดนตัวเองโดนฝั่งตัวเองได้ไหม
ได้
ฮัลโหล
ได้เหรอ
เสร็จยัง
ห้องไหนอ่ะเชิญหรือเปล่า
เจเกอร์แบกไอ
ไออันแรกนี่มันภาษาไทยก็คืออะไรวะซ้อมซ้อมโหมดลงแรงหรือว่าอะไร
ซ้อมซ้อมจากอันดับครับ
ซ้อมจัดอันดับ
อ๋อ
ไม่แรงไม่แรงไม่แรง
ไม่ใช่ เหี้ยอะไร
<laughs>
เอ้ยหรือว่าหรือว่ายิมอ่ะเช็คห้องยิมคนหนึ่งเดี๋ยว
Insertion in ten seconds.
ใต้ใต้แรงอะไรเงี้ย
เออ ยิมน่าจะยิมไหมนะ ยิมด้วย
Five seconds.
เอ้ยนี่ไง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 
ห้องยิมห้องยิมห้องยิมห้อง
ได้แล้วได้แล้วน้องได้แล้ว
ดีใจ
Make your way to the
ได้แล้วด้วย
ด้วยพี่
location and
นอนได้แล้วมีวิกิ้ววิกิ้ว
อะไรพี่กิ้วนะ
นอนได้แล้ว
ปิดเลย
ผมนั้นไม่เคย aimbot
แต่ผมมันเอ็มล็อก
อะไรวะ
อะไรนะอะไรไม่เข้า
มีปะ
อ๋อกูไม่เจอ
มีปะ
วิจิวไอ้เหี้ย
เออเออ
ตรงไหนตรงไหนตรง
ดีแล้ว
โดนแตกไอ้นัดโดนแตกอ้วไอ้นัดว่ะ
ไหนตรงไหน สวย
มีไหมนัด
ไม่รู้
เอ้า
สวย
ใหญ่เอาจริงครับ
เอ้า คือกูคือกูยิงไอ้กับแพ้แล้วมันโดนมันตายอ่ะ เดี๋ยว
เอาเอาเอา โทษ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 
ฮะโดนนัดอ่ะ โอ้ยวิจิววิจิวอยู่ขวา
Four last operator standing.
ได้ได้ได้เหลือวิจิววิจิวอยู่ไหน
วิจิววิจิวอยู่เอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
Bomb has been located.
เดี๋ยวเดี๋ยววิจิวละ หันขวาน่าจะเจอนะพี่
แพนเลยแพนเลยกูล็อกเองกูล็อกเอง
แพนอยู่ที่ใครแพนใครอยู่ที่กูไอ้สัตว์
อยู่ที่มึงไอ้ควาย
อยู่ที่มึงนั่นแหละ จะเอาแต้มใช่ไหมครับ
พี่พี่ รีบมาเป็นเลย
ไม่มีไม่มี ไม่มี
Is active, protected at all costs.
ถ้าแถวจะแกะน่าจะมี เป็นวิจิวอยู่
เออ
นัดนัดนัด
โอ้ยเก้าศูนย์หนึ่งว่ะเย็ดเค
นัดยิงยิงยิงตายหนึ่งใช่ไหม
เอาว่ะเก้าศูนย์หนึ่งว่ะ
ใช่
สวย
ทำไมนัดไม่โชว์เก็บเกียรติ